โอเคครับทุกคนครับก็กราบสวัสดีทุกคน
I'm the leader of the pack.
ด้วยนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอน อัปเกรดปืนนะครับในราคาที่ถูกที่สุดเนาะวันนี้ผมจะมาสอนแบบว่าอัปเกรดปืนในราคาที่ถูกที่สุดเนาะแบบว่าด้วยงบแค่ประมาณ 1,000 ขึ้นละกันเนาะเพราะว่า คือบางคนก็อาจจะแบบว่าอ่ะ คือ 1,000 คืออาจจะบอกก่อนว่า 1,000 ขึ้นคืออะไรอ่ะก็คือแบบทางด้านของการเติมเงินตรงนี้เนาะนะครับเนาะก็คือแบบแพ็คที่ 5,600 เพชรนะครับเนาะนะครับคือบางคนก็อาจจะเติมแค่ประมาณ 1,100 ถึง 1,500 กว่าเนาะสำหรับใครที่แบบเติมมิวพาร์ทนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าใครที่แบบว่าสำหรับคนที่แบบว่าเติมแบบอ่ะผ่านตัวเกมโดยตรงแล้วก็จะเป็น 1,800 กว่าบาทเนาะนะครับเนาะคือผมจะ คือสอนเติมในราคาถูกจริงนะครับเนาะเพียงแค่งบ 1,000 ขึ้นจริงๆนะครับเนาะเพราะว่าผมใช้สูตรนี้มาค่อนข้างที่จะเนี่ย ผมใช้สูตรนี้มาตั้งแต่2กระบอกนี้แหละครับทุกคน เนี่ยทุกคนเนี่ย2กระบอกเนี่ยทุกคนเห็นนะ2กระบอกที่ผมมีเนี่ยก็คือลูกซอง ลูกซองกับเนี่ย AK เนี่ยคืองบ 1,000 จริงๆนะครับเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคือผมแนะนำให้เติมตอนที่แบบว่ามีกิจกรรม เติมเงินรับโบนัสเพชรเนาะก็คืออย่างเช่นเจ้าตัวนี้ครับทุกคนที่มันกำลังจะเข้ามาเนาะเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นปะเนี่ย top up เนี่ยทุกคนรับโบนัสเพชรสูงสุดคือ 100% เลยเห็นไหมก็คือแบบ ID ก็คือแบบ เราเติมน่าจะเติมผ่านทางเจ้าตัวนี้เนาะผ่านตัวเกมคือตัวนี้เลยนะครับเนาะนี่คือแพ็ค 5,600 เพชรเลยนะครับเนาะ ถ้าเติมแล้วได้ 100% ก็จะเป็น 12,000 กว่าเอ้ยเดี๋ยวนะ6ประมาณ 11,200 กว่าเพชรนะครับเนาะนะครับเดี๋ยว ผมก็จะมาบอกทีหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตรอเจ้าตัวกิจกรรมมาก่อนเนาะเดี๋ยวผมก็จะทำการเติมเงินแล้วผมจะทำการสุ่มเอ้ยทำการแบบว่าอัพให้ดูกันไปเลยนะครับเนาะว่ามันแบบว่ามันถูกจริงๆนะครับเนาะ นะครับคือแนะนำว่ารอกิจกรรมเติมเงินรับโบนัสเพชรมาดีกว่าแล้วค่อยเติมเอาท่าเวล7ด้วยกันเนาะนะครับเนาะปืนอัพเวล7นั่นเองนะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวผมจะ มาอัพนี่ดูแล้วกันเนาะ UMP นะครับเนาะนะครับนี่เลย เดี๋ยวนะ UMP นี่เลย นะครับ นี่เลยครับทุกคนนี่เลยท่า UMP นะครับเนาะคือผมจะรอเอาท่า UMP แล้วก็จะรอเอาท่าสกาด้วยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเนี่ยเอาท่าสกาด้วยอะ โอเคครับเดี๋ยว รอทางด้านของเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวรอผมทำการเติม ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวรอก็กิจกรรมมาก่อนนะครับแล้วผมก็จะทำการเติมแล้วผมค่อยมาทำคลิปสุ่มให้ดูกันเลยนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปแป๊บนึงนะครับ โอเคครับทุกคนครับก็ผมจะขอย้ำคลิปหนึ่งก่อนว่าผมแบบคืออันคือต้นคลิปคือผมแบบพูดผิดนะคือผมจะมาขอย้ำว่ามันแบบมันคือเทคนิคในการแบบว่า ในการแบบ ใช้เพชรในการแบบเติมอัพปืนแบบน้อยที่สุดเนาะนะครับเนาะมันคือแบบเทคนิคที่ผมใช้ประจำเลยนะครับเนาะโอเคครับทุกคนครับคือสำหรับบางคนเนี่ยคิดว่าแบบเอ้ยเห็นแบบมันเยอะใช่ไหมทุกคนครับเดี๋ยวนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตอ่ะให้ดูก่อนครับอ่ะผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะผมขออนุญาตอ่ะไปดูตรงนี้ ก่อนนะครับทุกคนไปที่ item ใช่ไหมอ่ะ item นะครับเดี๋ยวนะ item อ่ะ ก็คือแบบว่าปืนอัพเนี่ยทุกคนจะเห็นตรงคำว่าสูงสุดใช่ไหมเดี๋ยวนะ มันจะมีคำว่าสูงสุดอะเดี๋ยวนะ ซื้อสูงสุดได้เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะลืมแล้วเดี๋ยวนะถ้าจำไม่ผิดสูงสุดเหมือนมันจะประมาณ 14,000 ป่ะ ถ้าอัปเกรดสูงสุดเดี๋ยวนะขออนุญาตแป๊บนึงนะครับคนดู เดี๋ยวนะขอแป๊บหนึ่งนะ อัปเกรดสูงสุด เดี๋ยวนะ มันประมาณ1เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวนะ แป๊บนึงหาก่อน อ่ะเลื่อนขั้นอ่ะ คือตามจริงอ่ะตรงนี้มันจะเป็นประมาณ 1,450 ใช่ไหมทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดูนะครับเนาะก็คือแบบอ่ะ เขาจะบอกกับเราว่าอ่ะจำกัดการซื้อที่ 1,450 เพชรใช่ไหมนั่นแหละครับคือบางคนก็คิดว่าแบบโอ้โห 1,450 เพชรใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมครับคือมันเยอะมากใช่ไหมทุกคนครับอ่ะก็คือแบบ เดี๋ยวนะผมจะค่อยๆนะอ่ะ ก็คือแบบว่าอ่ะ ชิ้นหนึ่งก็10เพชรแหละถ้าเกิดว่าถ้าเป็น 1,450 เพชรก็รวมเป็นเพชรก็เป็น ประมาณ 10,000 กว่า 14,500 กว่าเพชรใช่ไหมที่เราต้องใช้ใช่ไหมครับก็คือแบบมันต้อง 10,000 นะมันต้อง 10,000 กว่าใช่ไหม 14,000 เลยใช่ไหมแต่คนคิดว่าหุ้ยแบบมันเยอะมากใช่ไหมแต่แบบว่าผมมีสูตรครับก็คือแบบว่าให้เราแบบรอกิจกรรม โบนัสเติมเงินมานะครับเนาะแล้วให้เราแบบทำการอัพดีกว่านะครับเนาะแนะนำครับและอย่างที่2คือใช้ส่วนลดอันนี้ครับทุกคนใช้ส่วนลดนะครับเนาะใช้ส่วนลด700เนี่ยคือแบบมันจะแบบ ของโคตรถูกเลยครับอ่ะ เนี่ยคือแบบปกติคือผมจะรออัพก็ตอนเมื่อเขามี โอเคครับทุกคนครับก็มาตรงนี้หนึ่งนะเป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งนะเป็นหนึ่งนะ ก็แต่งตัว เดี๋ยวไม่ดีไม่แต่งตัวปะลืมปรับใหม่งงอ่ะท่าทางอยู่ตรงนี้ก็จะได้มาเป็นแล้วนะครับทุกคนท่านี้เลยนี่เลย เดี๋ยวนะนี่ไงท่าใหม่ เอามาแทนท่าอะไรดี เอามาแทนท่าอะไรดี เอาเป็นท่าหัวใจแล้วกัน ประมาณนี้เลยนี่นะครับเนาะ
I'm the leader of the pack.
ประมาณนี้เลยนี่เลยก็จะได้มาอีกหนึ่งท่านะครับในราคาที่ถูกขึ้นเห็นไหมคือรอกิจกรรม โบนัสพิษปุ๊บแล้วก็ใช้คูปองส่วนลด ในการช่วยด้วยเนาะก็จะเป็นก็จะเสียน้อยลงกว่าเดิมนะครับเนาะ นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยครับเนาะเป็นคลิปสั้นๆครับแต่ก็10 นาทีกว่า <laughs> โอเคครับทุกคนครับใครที่แบบว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
I'm the leader of the pack. I'm the leader of the pack.
ด้วยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับก็ค่อยกลับเจอกันคลิปหน้านะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ
I'm the leader of the pack.